สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมเคลมนะครับ ซึ่งหลายท่านได้ใช้โปรแกรม ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับ flow งาน service นะฮะก็คือว่าปุ่มนี้นะครับ งานทั้งหมดเอาไว้รับงานบริหารจัดการงานนะครับ แจกจ่ายงานแล้วก็ปิดงานนะในงานของเกี่ยวกับการบริการ service เป็นต้นนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่า โปรแกรมของเราเนี่ยมีโปรแกรมเคลมอยู่ในตัวเองด้วยนะครับ ก็เป็นโปรแกรมปุ่มนี้ นะอยู่ข้างๆกัน นะครับ ซึ่งเคลมเนี่ยจะมีส่วน ต่อพ่วงนะครับกับทางโปรแกรม service ของเรานี่แหละนะฮะ After Sale Service ของเรานี่แหละ นะครับ เพราะบางกรณีเนี่ยใน item หรือว่าในสินค้านะครับ ของบางบริษัทเนี่ยจำเป็นต้องเคลมด้วย นะไม่ใช่ว่าขายแต่งานบริการออกไป แต่บางอย่างมันเป็น Product นะครับที่ต้องมีการเคลมดูแลหลังการขายต้องส่ง Supplier Vendor Distributor ต่างๆนะครับ เราจำเป็นต้องมีระบบที่ต้อง เข้ามาจัดการนะฮะดูข้อมูลนะและติดตาม เช่นว่าสินค้าของเราเนี่ยส่งไปหา Vendor ชื่ออะไรไปกี่วันแล้วนะครับ ไปโดยใครนะครับ แล้วกลับมาแล้วหรือยังอีกกี่วันกลับเกินกำหนดกี่วัน อันนี้เป็นปัญหาพื้นฐานของงานเคลมนะครับที่ จำเป็นจะต้องใช้ในบางบริษัทเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เราจะ ใช้โปรแกรมเคลมอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับ โปรแกรมเคลมเนี่ยเป็นส่วนต่อพ่วงมาจากตัว After Sales Service หรือตัวงานบริการทั้งหมดของเรานะครับ เราไปดูก่อนนะครับว่า flow เป็นยังไงนะ flow เป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้นะมีตัวแยกซ้ายแยกขวา ระบบ งานซ่อมเราใช้ชื่อนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่เป็น After Sales Service เนาะที่ทุกท่านใช้กันอยู่นะครับ ก็ เมื่อเราจะใช้งานเคลมเนี่ยมันต้องเข้ามาในระบบ งานซ่อมก่อนนะหรือระบบ Input ข้อมูลทั่วไปก็คือใส่หน้านี้แหละ ทุก job ที่จะใช้งานเคลมนะต้องใส่ผ่านหน้านี้หมดนะทุกงานต้องผ่านหน้านี้หน้าแรกเลยนะครับ เมื่อ มีเงื่อนไขบางอย่างนะเดี๋ยวเราดูเงื่อนไขกัน ถึงระบบงานเคลมถึงจะมองเห็น นะ job ของฝั่งงานซ่อมนะหรืองานบริการได้นะครับ แล้วก็ เมื่อมองเห็นสามารถจะดึงขึ้นมาเพื่อสร้างใบส่งสินค้า นะครับ และเลือกว่าจะส่งเคลมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เช็คเรื่องของการไปการมาได้นะครับ ว่าเอาอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ มาสู่กระบวนการรับสินค้าคืน ตรวจ สร้างใบตรวจเช็คสินค้านะครับ แล้วก็เลือกจากรายการที่รับคืนแล้วบันทึกเอกสารการตรวจเช็คสิ้นสุด แล้วก็กลับไปที่ ฝั่งนี้เหมือนเดิมนะพร้อมที่จะให้ช่างได้ตรวจสอบหรือว่าแอดมินนะครับ ได้ ปิด job นะฮะคือว่าเรียกลูกค้ามาว่าโอเคของเคลมคุณกลับมาแล้ว blah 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 นะครับเป็นต้นโอเคครับ ทีนี้นะครับ นาทีที่ 3 นาทีที่ 3 3.30 นะครับเรามาเริ่มกันนะครับว่า ผมจะยกเคสขึ้นมานะครับ เป็นกรณีตัวอย่างนะครับ เช่น ผมมีลูกค้า ท่านหนึ่งนะกับเอาสินค้ามาให้เราเคลมก็แล้วกันเนาะ ผมก็ ผมมีชื่อ test test อยู่แล้วนะ test test สมมติเอากรุงเทพนะทุกท่านจะได้ทราบนะง่ายๆ โอเค เราก็ เข้ามาที่เพิ่มงานนะฮะหรือว่ารับสินค้าปกตินี่แหละนะสินค้าเขาเป็นอะไรเหรอ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็น Apple นะฮะรุ่น iPhone 50 นะรุ่นนู่นเลย 50 ไปเลย สีขาวนะครับ แล้วก็รายละเอียดการรับประกันนะทุกช่องก็ใส่ตามปกตินะครับ เดี๋ยวบางอย่างผมจะข้ามไปเลย ก็คือเปิด ไม่ติด อันนี้เป็นช่องของที่จะเป็นรายละเอียดการรับงานนะครับ อาการเป็นยังไง การมาเป็นยังไง ลูกค้าต้องการอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่นำมาด้วยมีอะไรบ้าง สมมติว่าเป็นไอตรงนี้เราสามารถไปเพิ่มได้นะครับ ตรงสิ่งที่นำมาด้วย Demo Item 1 Item 2 สมมติเป็นสายก็แล้วกัน สายไฟ สายชาร์จ นะสายชาร์จ นะฮะแล้วก็ กล่อง อย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับเอาใหม่อ่ะสายชาร์จ มาแล้วครับ แล้วก็ ราคาขายถ้าเราไม่ทราบไม่เป็นไรนะเสนอราคาก่อนไหมวันรับงานวันนัดหมายวันนัดหมายก็คือนัดหมายรับนะฮะตรงนี้ onsite หรือเปล่าสถานะเริ่มต้นนี่ไงตรงนี้นะครับ เรา มาเลือกตรงนี้ นะครับถ้าเกิดว่าสินค้านี้จำเป็นจะต้องเคลมนะก็มาเลือกตรงรอส่งเคลมได้เลยรอตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะฮะสถานะเริ่มต้นแล้วก็ เลือกรอส่งเคลมได้เลยถ้าเลือกสถานะนี้นะครับปุ่มนี้จะมองเห็นจ็อบนี้นะครับแล้วเขาดูดไปได้แต่ถ้าไม่เลือกสมมติว่าเลือกเป็นกำลังดำเนินการที่เป็น default นะครับของมันอยู่แล้วเนี่ย งานแผนกเคลมจะมองไม่เห็นจ็อบนี้นะครับโอเค แต่มีคำถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเลือกกำลังดำเนินการไปล่ะแล้วช่างเนี่ยจะต้องเอาไป service ไปซ่อมก่อนแล้วปรากฏว่ามันต้องส่งเคลมอ่ะไม่ต้องห่วงนะครับ กำลังดำเนินการใช้ตรงนี้ก็ได้นะเมื่อรับเสร็จแล้วช่างให้ไปอัปเดตตรงช่องตรงปุ่มนะฮะอัปเดตงานให้เป็น คำว่ารอส่งเคลม แผนกเคลมก็จะเห็น job นี้เช่นกันนะครับโอเคถ้ามีความหมายเดียวกันนะครับ แต่ผมในตรงคลิปนี้นะผมจะเลือกว่าเป็นรอส่งเคลมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ประเภทงานผมยกอย่างเป็นฮาร์ดแวร์นะครับ กดเลยกดบันทึกเลย โอเค job มาแล้วนะครับสีเขาจะส้มๆนะฮะคำว่ารอส่งเคลมนะฮะไปดูได้นะฮะสีส้มๆอีก6วันประมาณนี้นะครับ แล้ว เมื่อเรารับ job นี้เสร็จแล้วทุกท่านก็จะคุ้นตาว่าปกติเนี่ยเราก็รับกันอยู่หน้านี้แหละนะเป็นหน้างานภายในแล้วก็จะจัดการอัปเดตงานทำงานนี้นะปรับตรงนู้นปรับตรงนี้ว่าไปแล้วก็ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องปุ่มเคลมดูดงานไปเคลมอย่างไรนะครับก็เข้าไปที่งานเคลมนะปุ่มเคลม ฝั่งเมื่อกี้นี้ไปดูซินะเมื่อกี้นี้เขาปรับสถานะเรียบร้อยนะว่าเป็นสินค้ารอส่งเคลมแล้วนะฝั่งนี้จะมองเห็นแล้วนะไปดูกันนะครับ ก็เลือกที่ <coughs> เราต้องสร้างก่อนนะ step แรกนะฮะนาทีที่7ครึ่งนะฮะก็คือ สร้างก่อนนะ เราต้องรู้นะครับว่าสินค้าที่ปรับสถานะงานเคลมเนี่ยเป็นสินค้าของศูนย์บริการอะไรที่เราจะส่งไป1ต้องรู้ก่อนนะ2ขนส่งเราจะใช้ขนส่งอะไรนะเช่น Demo นะของ Dem ยกตัวอย่างนะขนส่งเป็น D Express นี้นะครับ หมายเหตุมีไหมถ้าไม่มีกดบันทึกเลยนะพอกดบันทึกเสร็จปั๊บเนี่ยหน้านี้เขาจะปรากฏขึ้นมาเพิ่มรายการที่จะเคลมกดปุ่มนี้นะครับเพิ่มสินค้านะครับจากงานก็คือ flow นี้นั่นเองงานนะครับ ดูดมาเขาจะปรากฏเห็นไหมไม่อย่างนั้นจะไม่ปรากฏนะครับถ้าไม่ปรับเป็นสถานะงานเคลมไม่ปรากฏนะครับย้ำนะครับ แล้วก็ <coughs> กดโหลดดูซิ โอเค คลิกเลยนะฮะคลิกเลยและเพิ่มรายการที่เลือกนะครับอันนี้ก็คือใบสร้างใบส่งสินค้าความหมายคืออะไรครับ สมมุติว่าศูนย์บริการเดมของเราเนี่ยเรามีสินค้าอยู่ประมาณสัก3รายการ2รายการ5รายการคุณสามารถที่จะ ปรับสถานะของฝั่ง service งานที่เรารับเข้ามาเนี่ยให้เป็นเคลมนะครับรอส่งเคลมทั้งหมดเนี่ยตรงนี้คุณสามารถติ๊ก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  list เข้าสู่ใบส่งสินค้าได้พร้อมกันเลยนะเหมือนประหนึ่งว่าเราจะส่ง เฟืองสัก10อันไปบริษัทเดมอย่างเงี้ยแล้วก็แพ็คใส่กล่องเดียวไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบงานเคลมของเราสามารถทำได้เป็นแพ็กเกจเลยนะครับโอเคกดแล้วกดเพิ่มรายการนะเพิ่มรายการที่เลือกนะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้เขาก็จะกดเข้ามาให้เราเนี่ยได้config นะสักเล็กน้อยนะครับ ก็ อ่านดูด้านล่างนะครับ เขาจะบอกว่า job เนี้ยที่กำลังจะ create ใบส่งสินค้าเคลมเนี่ยนะครับไปสู่ supplier vendor ของเราก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าชื่ออะไรนะแผนกเคลมก็จะมองเห็นอ๋อลูกค้าชื่อคุณ test test นะครับ รหัสซ่อมเนี่ยครั้งที่3 job ที่ 3 ของบริษัทเรานะครับ รหัสงานซ่อมคือสิ่งนี้อาการเป็นอย่างนี้นะ serial เป็นอย่างนี้รุ่นยี่ห้ออะไรต่างๆ blah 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 นะครับ ก็คือแผนกเคลมเนี่ยก็จะพอมองภาพออกเพราะมันดูดงานมาจากฝั่งการรับงานถูกไหมฝั่งงาน service ฝั่งงานซ่อม เขาก็จะมองออกนะฮะในหน้างานของเขาเลยว่าอ๋อไอสิ่งที่เขา จะส่งไปเนี่ยมันถูกต้องไหมเนาะ serial ตรงไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะดูได้นะครับ และทีนี้สิ่งสำคัญมากของงานเคลมคือช่องนี้นะฮะ ช่องนี้นะฮะต้องส่งคืนภายใน กี่วันครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายๆบริษัทนะครับบางทีส่งเคลมไปแล้วก็ลืมเลย พนักงานเคลมก็ลืมเพราะวันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้ก็ส่งปรืนนี้ก็ส่งนะเมื่อวานนี้ก็ส่งอะไรเงี้ยกลายเป็นว่ามันทับงานมันทับซับซ้อนนะงานเคลมไม่ใช่ว่าไปแล้วเช้าเย็นกลับไม่ใช่นะบางที3เดือน5เดือนปีนึงก็มี ถ้ามันไปแล้วมันไม่กลับเลยเนี่ยเราลืมทวงเนี่ยมันหายไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเสียหายกันมาเยอะแล้วครับ เราจึงจำเป็นต้องมีระบบการติดตามหรือแจ้งเตือนว่ามันใกล้ถึงแล้วนะมันเกินแล้วนะใครบ้างที่เกินนะเพื่อที่จะให้งานเคลมเราไม่หลุดเลยนั่นเองโอเค ต้องส่งคืนภายในกี่วันครับสมมติว่าผมให้เวลาสัก5วันนะเพราะว่าเมื่อกี้เรารับงานเราแจ้งลูกค้าเราคือตัวเลข6วันนะหมายเหตุมีอะไรไหม นี่สำคัญอีกอันหนึ่งนะ อ้าวทำไมมี checkbox คำว่าสายชาร์จมาด้วยจำได้ไหมครับเลื่อนคลิปกลับไปครับตอนรับงาน ผมติ๊กว่ามีสายชาร์จมากับ iPhone เครื่องนี้ด้วยจำได้ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับแผนกเคลมเนี่ยเขาจึงบางทีเขาไม่ได้อยู่ในแผนกรับงานหรืออาจจะเป็นแอดมินคนละคนกันกลายเป็นว่าไม่รู้นะครับว่าไอ้ตรงตัวเครื่อง iPhone 50 เนี่ยรุ่น 50 เนี่ย มันมีอะไรไปด้วยหรือเปล่ามันมีอะไรมาด้วยหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าอ๋อตอนที่รับงานแผนกหน้าร้านที่รับงานเข้ามาเนี่ยเขามีงานเขามีสายชาร์จมาด้วยนะ แต่ฉันซึ่งเป็นคนบริหารงานเคลมเนี่ยกำลังจะส่งไปศูนย์บริการ DEM เลยเนี่ย จะเอาสายชาร์จไปด้วยไหม ตรงนี้ถ้าไม่ติ๊กหมายถึงไม่ได้ไปนั่นหมายความว่าอะไรครับสายชาร์จต้องอยู่ที่บริษัทเราจริงไหม แต่ถ้าเราติ๊กปั๊บหมายความว่าสายชาร์จวิ่งไปสู่บริษัท DEM เรียบร้อยแล้วหมดภาระจากเรา กรณีนี้สำคัญนะครับสิ่งที่นำมาด้วยเหล่านี้แนบเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่าไอ้ของที่เป็น accessory ต่อพ่วงทั้งหลายเนี่ยมันมักจะหายระหว่างทางแล้วเจ้าของบริษัทก็ต้องควักให้ลูกค้าตลอดนะโดยที่ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าอ้าวตกลงมันไปหายที่ไหนหายที่เราหายระหว่างขนส่งหรือไปหายที่ vendor supplier ของเรานะ vendor ของเรานะครับ แล้วก็ กลับมา vendor เขาส่งกลับมาไหมนะตอนที่เอามารับเนี้ยระบบถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราเสียหายเยอะมากเรื่องนี้นะครับโอเค เท่านี้ครับกดบันทึกเลยนะเราใส่วันที่ต้องส่งคืนแล้วสิ่งที่ทำไปด้วยผมส่งสายไปด้วยเรียบร้อยนะครับกดบันทึกกดปิดนะ ตรงนี้เขาก็จะ มีตัวเลขขึ้นมาแล้วว่ารอครบกำหนดนะอันนี้เขาขึ้นครบกำหนดไว้ก่อนนะแต่มีแนบ1ชิ้นนะแนบก็คือว่า ตัวใส่ชาร์จนะแนบ1ชิ้นนะไป1ชิ้น แล้วกดใบส่งของเลยครับ flow ต่อมาคือกดใบส่งของเลยนะครับปึ๊บกดใบส่งของ เมื่อกดใบส่งของสังเกตดีๆนะตรงนี้นะ เขาขึ้นมาแล้วว่า5วันนะเห็นไหม เมื่อทำใบส่งของเสร็จใน flow เขาจะวิ่งมานะครับกลายเป็นว่าตรงเนี้ย ที่เราระบุไว้5วันมันจะปรากฏในระบบแอดมินจะดูง่ายแล้วว่าชิ้นนี้เหลือกี่วันต้องเอากลับชิ้นนี้เหลืออีกวันต้องตามนะครับ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้นมาเลยว่าคุณจะปริ้นไหม คุณจะปริ้นนะพิมพ์ออกมาเลยไหมเนี่ยจะเป็นใบส่งสินค้าเนี่ยใบส่งเคลมเนี่ยเพื่อที่จะเอามาเข้าแฟ้มเอามาให้ ผู้ทำรายการเซ็นผู้ขนส่งเซ็นผู้รับสินค้าเซ็นผู้ดูแลสต็อกเซ็นเพื่ออะไรครับเพื่อ รับผิดชอบร่วมกันนะว่าจะมีสินค้ากำลังจะส่งไปบริษัท DEM แล้วนะคุณรับทราบไหมหัวหน้ารับทราบไหมเป็นต้นนะครับคุณจะพิมพ์เป็น PDF หรือพิมพ์เป็นทั่วๆไปก็ได้นะครับโอเคกดไป ปุ่มถัดไปคืออะไรใบแปะหน้า เราคิดเผื่อไว้แล้วนะครับว่าท่านจะต้องเอาสินค้านี้ต้องลงกล่องหรือว่าคุณจะขึ้นรถไปก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถปริ้นได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะบอกว่าชื่อผู้ส่งคือบริษัทเราใช่ไหมแล้วก็ชื่อผู้รับเป็นบริษัท DEM อะไรเงี้ยก็สามารถเอากระดาษนี้แปะกล่องได้เลยจ้ะแล้วก็ส่งไปได้เลยนะส่งขึ้น รถ นะครับ ที่จะเป็นขนส่งได้เลย เรียบร้อยครับพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูกันนะหน้างานเคลมทั่วไปเนี่ย มันก็จะเป็นขึ้นมาแบบนี้นะว่าโอเค วันนี้คุณนะสร้างใบส่งของไป1ใบแล้วนะใน1ใบเนี่ยมันมีสินค้าที่ไป1ชิ้นนะคุณอาจจะมีหลายชิ้นได้อย่าลืมนะครับคุณเพิ่มได้นะครับ ตอนนี้มี1ชิ้นแล้วนะและใน1ชิ้นเนี่ยเป็น ชนิดสินค้านะครับเป็น demo ยี่ห้อ Apple อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ รอ5วันนะคุณสามารถที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ได้นะครับเพราะว่า มันมีประโยชน์มากนะครับ ในการที่คุณจะติดตามนะติดตามงานเช่นว่าการจะมาดูสถานะต่างๆเนี่ยคุณสามารถกดดูได้เลยนะครับว่าตัวไหนส่งไปแล้วใกล้รับกลับอะไรต่างๆนะคุณสามารถ search ได้นะครับแล้วเมื่อ search ออกมาแล้วนะคุณสามารถกดพิมพ์ได้เลย นะเวลาคุณค้นหาข้อมูลนะกรองข้อมูลเนี่ยคุณกรองได้เลยนะครับแล้วคุณกดพิมพ์ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ นะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือว่าเช่นว่าคุณต้องการดูว่า ศูนย์บริการนะศูนย์บริการอะไรที่คุณอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวนะเช่นคุณมีกี่ศูนย์บริการมันจะปรากฏตรงนี้คุณ search เอาถ้ามันเยอะนะฮะคุณก็ search เอานะก็กดไป DEM ปั๊มนะครับคุณอยากจะรู้ว่าศูนย์บริการใดนะฮะ ตั้งแต่ช่วงเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็คุณจะต้องได้รับคืนภายในกี่วันนะครับหรือว่าเลยกำหนดส่งคืนแล้วคุณติ๊กเป็นเรื่องๆได้เลยนะเอาสิ่งที่คุณอยากจะรู้นะให้มันกรองข้อมูลออกมาแล้วก็คุณกดกรองข้อมูลแล้วกดพิมพ์ผลลัพธ์ได้เลยอย่างเช่น ผมอยากจะรู้ข้อมูลของศูนย์บริการ DEM เนาะที่ส่งไปเอาแบบเอาทั้งหมดเลยแล้วกันนะเอาทุกช่วงเวลาเลยดีกว่านะอยากจะรู้มันตกค้างที่คุณDEM เนี่ยเยอะไหมนะครับแล้วดูที่ว่าส่งของแล้วนะครับส่งของแล้วนะแล้วก็กดกรองข้อมูลนะ ปั๊บแน่นอนมีอันเดียวนะมันก็จะปรากฏอย่างเงี้ยแล้วก็กดพิมพ์ผลลัพธ์ เมื่อกดพิมพ์ผลลัพธ์เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ให้เราง่ายๆเห็นไหมเอาไว้ติดตามซัพพลายเออร์นั่นเองอันนี้สำคัญมากนะครับมันก็จะ list มาให้เลยว่าอันนี้ชื่ออะไรสินค้าอะไรนะครับ แล้วก็เป็นรายละเอียดการรับงานนะส่งของแล้วอะไรก็ว่าไปนะก็คือพูดง่ายๆคือมันจะ ตีตารางนะฮะเตรียมสำหรับพิมพ์เนี่ยมาจากการที่เรากรองข้อมูลมานั่นเองนะครับ กดเป็น PDF ก็ได้นะครับอันนี้ทำได้หมดเลยนะกดล้างผลนะครับปิด โอเคเมื่อเสร็จแล้วเนี่ย เราไปดูฝั่งของงาน ทั้งหมดกันนะงานทั้งหมดกันเพื่อให้เวลาเนี่ยอาจจะไม่ต้องเกิน20นาทีเนาะในคลิปนี้ ไปดูงานทั้งหมดกันนะสีมันจะกลายเป็นสี จากชมพูตอนส่งเคลมใช่ไหมถ้าส่งเคลมกลับมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมไปกดเนี่ยเอาตอนนี้กำลังส่งเคลมอยู่มันจะเป็นสีเทานะฮะณเวลานี้นะฮะถ้าไม่ได้เป็นรหัสแอดมินอย่างผมเนี่ยตรงนี้เขาก็จะไม่สามารถกดอะไรได้นะครับก็ต้องรอการกลับมาเนาะของงาน service ของฝั่งแผนกเคลมเขานะครับคราวนี้กลับมาที่ต่างว่ากลับมาแล้วนะเราต้องติดตามกลับมาแล้วนะครับ เมื่อสินค้าเคลมส่งกลับมานะ เรานะไปกดที่รับคืนได้เลยนะรับคืนได้เลย นะครับสินค้าเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยเพราะว่าบางทีสมมติว่าติดต่างตรงนี้มีอยู่5ชิ้น5รายการนะมันไม่ได้กลับมาพร้อมกันนะคือถ้าใครทำงานเคลมจะรู้ว่ามันไม่ได้กลับมาพร้อมกันนะครับในบางครั้ง vendor จะส่งอะไรเขาเสร็จเขาก็ส่งกลับมาส่งไป5ชิ้นเขาอาจจะส่งมาอย่างละชิ้นอย่างละ2ชิ้นวันละชิ้นวันละ2ชิ้นก็ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องมีระบบที่ทำงานแยกกันอย่างนี้นะครับเช่นว่าส่งไป5ชิ้นวันนี้ชิ้นนี้กลับมาก็กดรับคืนเฉพาะชิ้นที่กลับมาทำเป็น record เอาไว้นะครับ กดรับคืนปุ๊บคุณยังมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่คุณจะย้อนเวลากลับไป step เมื่อกี้นี้ อ่ะกลับมาเหมือนเดิมนะหรือคุณจะรับคืนนะรับคืนนะ รับคือสินค้าเคลมเข้ามาระบบนะโอเคไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกงั้นเอาเพิ่มเข้าใบตรวจรับเลยครับปุ่มถัดไปเพิ่มเข้าใบตรวจรับกดตกลง นะครับสำคัญนะครับ ต <coughs> รงนี้สำคัญมาก <coughs> มันจะไม่ยอมให้คุณได้ save นะถ้าคุณไม่พิมพ์ว่าคุณตรวจรับมันโอเคหรือเปล่านะมันฉันตรวจแล้วนะ ฉัน ตรวจ รับ แล้ว โอเคนะพิมพ์ให้ละเอียดกว่านี้แล้วกันนะครับว่ามันโอเคมันบิ่นบุบแตกหักไหมมันกลับมา test เปิดติดไหมแล้วที่สำคัญนะโอ้นี่สมมติว่ามันผ่านเวลาไป5เดือน5วันอะไรก็แล้วแต่นะเชื่อไหมครับว่าทีมเซลล์หรือว่าโทษทีครับทีมฝ่ายเคลมเราเนี่ยจำไม่ได้แล้วครับว่ามีอะไรไปด้วยจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบเราจะเตือนเราเลยนะว่าไอ้ตอนไปเนี่ยมันมีสายชาร์จไปด้วยนะแล้วตอน vendor เขาส่งกลับมามีมาหรือเปล่าถ้าไม่มีเนี่ยคุณรีบไปติดตามเขาเลยนะคุณรีบโทรไปบอกเขาเลยนะว่าคุณลืมคุณรับผิดชอบยังไงนะครับเรามีใบเอกสารอยู่นะครับสมมติว่ามันมีกลับมาก็แล้วกันนะครับก็กดสายชาร์จไปแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับพอกดบันทึกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับดูตรงนี้นะครับเป็น ตรวจเช็คแล้วกดตรงนี้เป็นตรวจเช็คแล้วนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับดูนะครับ ปึ๊บตรงนี้จาก 0/1 กลายเป็น1เรียบร้อยหมายถึงว่าเข้าสู่ใบ รับใบตรวจรับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็กดพิมพ์ ลองกดพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์เป็นใบ ตรวจเช็คสินค้าเคลมนะใครบ้างนะครับผู้รับทราบเป็นหัวหน้าก็ได้หัวหน้าแผนกนะเพื่อให้รับรู้ร่วมกันนะครับว่า เจ้าตัว iPhone 50 เครื่องนี้มันกลับจากอาการเปิดไม่ติดมันกลับมาแล้วตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะมาจากทาง บริษัท DEM เขานะครับสายชาร์จก็กลับมาด้วยนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะเรียบร้อยcomplete ก็จะบอกนิดนึงนะใบตรวจรับเนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเป็นใบตรวจรับที่จะ record ไว้ในระบบตลอดกาลเลยนะครับมันจะเป็นเหมือนสมัยก่อนใครทำเคลมจะมีสมุดสีน้ำเงินใช่ไหมก็มาจดว่าขีดบรรทัดแล้วว่า งานนี้กลับมาแล้วงานนี้กลับมาแล้วแต่สมุดหายไปคุณทำยังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีตัวนี้เป็น record เลยว่าคุณส่งไปที่ไหนอย่างไรบ้างอันนี้สำคัญมากเกี่ยวกับงานเคลม <coughs> นะครับ พอรับเคลมกลับมาแล้วกลับไปดูกันที่งานทั้งหมดนะฮะอันนี้เลย20นาทีเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะ งานทั้งหมดมาดูครับสีกลายเป็นสีอะไรครับเมื่อกี้สีเทาๆใช่ไหมตอนนี้เป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้นะครับก็คุณก็สรุปราคาได้เลยนะหรือคุณจะให้ช่างไป service ก่อนในปุ่มนี้นะครับหรือว่าแอดมินฝั่งเนี้ยโอเคเขาส่งมาเคลมก็สรุปราคาให้เลยแล้วกันนะฮะก็ใส่รายละเอียดเข้าไปตัวนี้ก็เป็นบริการนะแล้วก็ บริการส่งเคลมให้นั่นแหละนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยจริงๆก็ต้องคิดนะค่าส่งเคลมนะครับอาจจะเป็น 5,000 บาทยกตัวอย่างนะอันนี้เรายกตัวอย่างเฉยๆกดบันทึกนะก่อนเราจะคิดตังค์ลูกค้าค่าเคลมหน่อยนะเพราะว่างานเคลมนี้แจ้งลูกค้าแล้วว่าเราคิดเงินอันนี้ยกตัวอย่าง เคลมกลับมาแล้วนะกดปิดงานก็ทำ flow ที่เหมือนที่ทุกท่านได้ทำอยู่แล้วนะครับ มันมีแค่แตกแขนงไปทางเคลมถูกไหมและนอกนั้น flow เดิมเป๊ะนะครับเสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ <coughs> เรียบร้อยครับปิดงานจบ complete นะครับไปดู step นะ step ของ log file นะครับว่า มัน <coughs> ติดตามยังไงบ้างอ๋อต้องกดปุ่มทำงานนี้ด้วยนะโอเค System Log เปิดงานทำงานเสร็จปิดงานรอส่งเคลม สรุปราคา โอเค เรียบร้อยครับ แล้วพบกันอีกนะครับ อันนี้เป็นระบบเคลมนะครับ ก็ขอให้ใช้งานอย่าง มีความสุขนะครับ ในระบบ JOYFIX ของเรานะครับ สวัสดีครับ